เราจะมาหาความยาวเสาเข็มนะครับ ด้วยการอ่านค่าจาก Boring log กันนะครับครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเทคนิคนะครับ การออกแบบความยาวเข็มนะครับ ด้วยการอ่านค่าจาก Boring log นะครับสมมติว่านะครับ สมมติว่าตัวนี้นะครับ โหลดของเราเนี่ยตัวที่ถ่ายลงมาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ ตันนะครับพวกแบบเนี่ยเขากำหนดนะครับ ให้รับน้ำหนักต่อต้นเนี่ยก็คือ หกสิบ ตันนะครับ ต่อต้นเนี่ยมันจะรับได้ หกสิบ ตันนะหกสิบ ตัน แต่ประเด็นนะครับก็คือว่าความตัวนี้นะครับ จะต้องปลายปลายของเข็มนะครับ ต้องวางหรือชั้นในชั้นดินที่แน่นมากนะครับนะปัญหาประเด็นก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่านะครับ ความยาวของเข็มเนี่ยนะครับ จะลึกลงจากดินไปกี่เมตรนะครับ เพื่อเราจะได้สั่งเสาเข็มได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการนะครับ หาความยาวเข็มได้ไงนะฮะโดยอย่างนี้นะครับ เราก็ดูค่าจาก Boring log นะครับคำว่า Boring log ก็คือนะครับ เราก็ไปทำการสำรวจโดยใช้ เอส พี ที นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า เอส พี ก็คือ เอส พี ที นะครับ ก็คือ Standard Penetrameter Penetrameter Test นะครับนะโดยการตอกตอกอันนี้ลงไปนะครับ ตอกอันนี้ลงไปนะครับ ตอก การที่ตอกลงไปเนี่ยเขาจะวัดค่านะครับ ก็คือเขาจะตอกในความลึกนะครับ อันนี้ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะครับ จากระดับระดับพื้นดินนะครับนะก็จะตอกลงไป หนึ่ง เมตรนะครับหนึ่งเมตรตอก หนึ่ง ครั้ง สอง เมตร สาม เมตรนะครับ สี่ เมตร ห้า เมตรนะฮะในแต่ละเม็ดเนี่ยเขาจะตอกเขาจะตอกเขาเรียกว่าค่าโบเขานะครับ ค่าโบเขาหรือค่า n นะครับ ค่า n ก็คือว่า n ก็จะเท่ากับนะ n ก็คือจำนวนครั้งจำนวนครั้งต่อฟุตนะโอเคไหมฮะจำนวนครั้งต่อฟุตอ่าทีนี้จำนวนครั้งต่อฟุตบอกอะไรเรานะครับจำนวนครั้งต่อฟุตก็คือตัวนี้คือจำนวนตอกนะครับจำนวนที่ตอกอ่ายกตัวอย่างนะครับตัวอย่าง cohesion rate นะ cohesion rate ก็คือดินทรายนะครับตัวนี้คือดินทรายนะครับคำว่าศูนย์ถึงสี่เห็นไหมศูนย์ถึงสี่ก็คือในหนึ่งฟุตเนี่ยหนึ่งฟุตเนี่ยตอกได้หนึ่งฟุตนะครับหนึ่งฟุตเนี่ยตอกได้สี่ครั้งก็หนึ่งฟุตละก็แสดงว่าดินถ้าดินทรายเนี่ยก็คือ very loose ก็คือมันหลวมนะมันหลวมหลวมมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งฟุตเนี่ยตอกได้ถึงห้าสิบครั้งเลยนะครับห้าสิบครั้งเลย ก็แสดงว่าดินทรายตัวนี้นะ very dense very dense หรือแน่นมากนะครับแน่นมากนะครับแน่นมาก ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ cohesive rate ก็คือดินเหนียวนะดินเหนียว นะครับดินเหนียว ถ้าถ้าจำนวนครั้งน้อยนะครับนะน้อยก็คือ หนึ่ง ฟุตเนี่ยตอกได้ สอง ครั้งเนี่ยก็คือ very soft ก็คืออ่อนมาก นะฮะ ถ้าเกิดว่า หนึ่ง ฟุตเนี่ยตอกได้มากกว่า สามสิบ ครั้งนี่ก็คือเป็นดินแข็งเลยนะเป็นดินแข็งเลย ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะนะ นะในการกำหนดปลายเสาเข็มนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาโจทย์เขาบอกว่าให้อยู่ในชั้นดินแน่นนะครับดินแน่น นะครับ ถ้าเป็นดินทรายนะครับดินทรายเนี่ยนะครับ many dense medium dense นี่ n เท่ากับ สามสิบ ก็ถือว่าแน่นมากนะฮะดูดินเหนียวนะครับก็คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ย ปลายเข็มของเรานะครับนะก็จะอยู่ที่ n นะครับ สามสิบ นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ อ่าทีนี้โอเคละแต่เดี๋ยวเราจะมาดูหลักการให้มันถูกต้องไปกว่านี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยอ่าตัวนี้เป็นของ ดินเหนียวนะครับดินเหนียวเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่า very soft อ่อนมากนะครับแล้วก็จะมีค่า ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับค่าตัวนี้คือค่า unconfined นะครับ unconfined ก็คือนะครับเขาจะเอาดินเหนียวตัวนี้นะครับทำแท่งนะครับแล้วไปกดนะครับไปกดจะได้แรงนะครับแรงต่อพื้นที่นะครับแรงต่อพื้นที่ ตัวนี้จะหน่วยออกมาเป็น เค เอส ซี นะครับ เค เอส ซี ดินที่อ่อนเนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เค เอส ซี นะครับอ่าถ้าคอนกรีตนะคอนกรีตคอนกรีตโดยทั่วไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เค เอส ซี นะครับ ส่วนดินที่มันค่อนข้างแข็งหรือแข็งมากเนี่ย มันก็จะอยู่มากกว่า สี่ เค เอส ซี นะครับ สี่ เค เอส ซี เป็นพวกดินดานอะไรพวกนี้แล้วไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับอ่า boring log นะครับในการหา boring log เนี่ยนะฮะเขาก็จะทำการ อ่าตัวนี้นะครับเขาก็จะขุดหลุมลงไปนะครับอ่าหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรเขาจะทำการตอกทดลอง หนึ่งเมตรทำการตอกทดลองนะครับหนึ่งเมตรทำการตอกทดลองอ่าทีนี้เรามาดูนะครับวันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับการทำ เอส พี ที นะครับตัวนี้เราจะเอาตัวอย่างที่ที่เก้านะครับที่เก้านะครับที่ระดับความลึกนะครับแปดเมตรนะครับแปดเมตร อ่าเดี๋ยวเราไปดูสาธิตนะครับสาธิตวิธีการทำ เอส พี ที นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการเขาเรียกว่าหย่อนก้านนะครับก้านตัวนี้นะครับความยาวสามเมตรนะฮะก้านตัวนี้ความยาวสามเมตร อ่าหนึ่งก้านเนี่ยสามเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแปดเมตรนะครับเราก็ต้องหย่อนก้าน อ่าสามเมตร นะครับสามเมตร แล้วก็สองเมตรอ่าสองเมตรนะครับ
ไอ้ตำแหน่งที่เจาะคือตัวก้านนี่เราเราวัดไปแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ก็จะได้แปดเมตรนะฮะแปดเมตรอ่า เนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก้านที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก้านที่หนึ่งไปแล้ว อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวโหลดก้านที่สองนะครับก้านที่สอง ตัวนี้เราเรียกว่าเครื่อง เอส พี ที นะครับ Standard Perimeter Test อ่าตัวนี้ก้านที่สองนะครับก้านสองก็ความยาวความยาวสามเมตรนะครับสามเมตรนะอันนี้คือพื้นดินนะพื้นดิน พื้นดินก็คือจุดนี้นะฮะอ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังประกอบอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเราเราเร่งสปีดกันสักนิดแล้วกันนะฮะอ่าตัวนี้ก้านที่สองนะครับอ่าอ่าก็กดลงไปนะครับอ่าอ่าตอนนี้ ตอนนี้เขาประกอบไปแล้วนะครับ ก็คือประกอบอ่าเหล็กอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามไปแล้ว ตอนนี้นะครับเขากำลังตอกให้ให้ไปถึงระดับที่นะครับ อันนี้แปดเมตรนะครับแปดเมตร ทีนี้ก่อนถึงก่อนถึงสี่สิบห้าเซนนะครับ ก่อนถึงประมาณสี่สิบห้าเซนเนี่ยนะก่อนถึงประมาณสี่สิบห้าเซนเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับจะทำการเขาเรียกว่าวัดนะครับวัดอ่าสี่สิบห้าเซนเนี่ยนะครับ จะทำวัดการการการวัดนะครับอ่าเดี๋ยวตัวนี้ก่อนถึงนะครับอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเขาจะทำการวัดนะครับสี่สิบอ่าสี่สิบห้าเซนอ่าทีนี้เขาจะเริ่มตอกแล้วนะครับ ก่อนถึงระดับแปดเมตรสี่สิบห้าเซนเนี่ยสิบห้าเซนแรกนะครับเขาก็จะอ่านค่า N นี่กำลังนับค่า N อยู่นะครับสิบห้าเซนที่สอง สิบห้าเซนที่สามนะครับสิบห้าเซนแรกนะครับนะฮะเขาก็จะทำการอ่านรู้สึกจะสิบอ่าเก้า แปดนะครับอ่าสิบห้าเซนแรกนะครับอ่านได้สิบนะครับสิบห้าเซนที่สองอ่านได้เก้านะครับสิบห้าเซนที่สามนับได้แปดนะครับทีนี้ค่า n นะครับค่า n นะครับก็คือเอาเอาสิบห้าเซนหลังนะครับก็คือสามสิบเซนนะครับก็คือหนึ่งฟุตนะครับหนึ่งฟุตเนี่ยมาเป็นค่ามาเป็นค่า เอส พี ที นะครับมาเป็นค่า เอส พี ที อ่าอันนี้ตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เท่าไหร่แล้วนี่ สิบเก้าแปดแล้ว
เก้าแปด
อ่าเห็นไหมครับ
ก็เอา
มาบวกกันเอาสอง
เก้ากับแปดเก้ากับแปดบวกกันได้
ใช่
เห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็คือว่า ตอนที่ตอกเนี่ยจะก่อนที่จะถึงระดับระดับแปดเมตรสี่สิบห้าเซนเนี่ยสี่สิบห้าเซนน่ะนะครับ อ่าสิบห้าเซนแรกนะครับอ่านได้สิบ นะครับสิบห้าเซนที่สองอ่านได้เก้านะครับสิบห้าเซนที่สามอ่านได้แปด นะครับเอาเก้าบวกแปดนะก็คือสิบเจ็ดนะโอเคไหมครับ
ทั้งหมด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ก็จะมาเขียนในค่า n ตรงนี้
อ่า อ่าเขียนเลยสิบเจ็ด
อ่าก็จะได้ค่า n แล้วแล้วก็ทำแบบนี้ ชั้นอื่นๆก็จะทำแบบนี้เหมือนกันหลังจากนั้นนะครับก็ไปทำการ log ทราย
อ่าทีนี้อันนี้ก็สิบเจ็ดแล้วใช่ไหมอ่า แล้วก็เดี๋ยวมา log ดิน
อันนี้อันนี้หัวที่เราแกะมา
อ่าตัวนี้คือหัวที่เราแกะมานะครับ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้เอาหมุนหมุนเปิด
อันนี้เป็นตัวอย่างดินครับผม
อ่าอ่าโอเค กระบอกนี้สี่สิบห้าเซนไหมหรือสามสิบเซน
อ่าแล้วก็ทำการดูนะครับดูด้วยมือนะครับนะจับด้วยมือตัวนี้นะครับตัวนี้เขาบอกว่า
ละเอียดปนทรายทรายหยาบฮะ
อ่า
อันนี้เป็นอะไรบ้างนะ
ดินทรายหยาบนะปน
ทรายหยาบ
ทรายหยาบใช่ไหมเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหม
ละเอียด สีเทาดำ
อ่า
เป็นดินเทาสีเทา
อ่า
อ่าแล้วก็เก็บตัวอย่างนะครับอ่าแล้วก็ทำแบบนี้นะครับหลายๆหลุมนะฮะอ่าโอเค
อันนี้เป็นพี เอชเก้า ตัวอย่างที่เก้าช่วงระหว่าง แปดจุดสี่ห้า ถึง เก้าจุดสี่ห้า ค่า n ก็คือเก้าบวกแปดก็คือสิบเจ็ดเดี๋ยวถึงจุดนั้นแล้วนับใช่ป่ะ
อ่าตรงนี้นะครับเมื่อกี้อีกทีนะฮะ
อ่าโอเค
อ่าสิบห้าเซนสิบห้าเซนก่อนถึงระดับแปดเมตรนะครับนะเขาจะขีดไว้ อ่าตัวนี้ก็จะตอก สิบห้าเซนแรกนับได้สิบ สิบห้าเซนที่สองนับได้เก้านะครับ สิบห้าเซนที่สามนับได้แปด
นับยังนับยัง ดังๆหน่อยดังๆหน่อย สี่
อ่าเมื่อกี้นับได้เก้านะครับได้ยินเสียงนะได้เก้า
ห้า หก เจ็ด
อ่าตัวนี้ชั้นที่สามนับได้แปดนะโอเคนะครับอ่าโอเค อ่าทีนี้นะครับทีนี้เขาก็ทำการเขาเรียกว่าไปไปคำนวณนะครับไปคำนวณ อ่าแต่ละชั้นมานะครับ อ่าทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องต้องใช้ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักบรรทุกได้หกสิบตันเนี่ยนะครับเราจะเลือกยังไงดีนะครับเราก็มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้เขาใช้ factor safety สามนะครับ bearing capacity ของเอ่อ driven pile นะครับก็คือเข็มตอก นะครับเรามาดูว่าตัวไหนผ่านหกสิบบ้างนะครับนะฮะ ถ้าเกิดเราใช้ diameter นะครับ diameter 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 of pile นะครับ ก็คือ สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ สี่สิบเนี่ย สี่สิบ เนี่ย ถ้าจะผ่านนะครับ ให้ได้มากกว่า หกสิบ ก็คือเราเลือกความยาวเข็มตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสองจุดสี่สี่ นะครับ สามสิบห้า ก็ยังไม่ผ่านนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่ สี่สิบคูณสี่สิบ อ่า เห็นไหมฮะ สี่สิบคูณสี่สิบ ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ bearing capacity นะครับ เจ็ดสิบสอง ยาว ยาวตรงนี้นะครับ ยาวตรงนี้ ยาวประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ก็ตีว่าประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ยาว สิบสอง เมตร อ่า นะ ยาว สิบสอง เมตร นะฮะ ก็จะใช้ในการเขาเรียกว่าพิจารณานะครับ ในการเลือกความยาวเสาเข็มโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ และอย่าลืมติดตามเพจนายช่างดอย สี่จุดศูนย์ นะครับ หรือช่อง YouTube นายช่างดอย สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ